ผมหมายหน้านะครับ กบยาง S2 นะครับเหยื่อตัวใหม่ของนนัทโคราชาครับ
โอ้ไงเดิน
โอ้ติดยาก
ไงวะ
อยู่ไม่อยู่
ยังวะ
เนี่ย
มกตัวนี้
อยู่บ่วะ
ฮะ
อยู่บ่วะ
มกหยามั้งกอดีครับ
มกหยา อยู่ดอก
โอ้แน่นครับวะ มาแล้วอุ้ยไง อู้ช่อนใหญ่ แน่นวะ อู้ใหญ่วะ อู้ย
ช่อนใหญ่ครับ แป๊บหนึ่งนะผม ลดกล้องแป๊บ <laughs> กัดแล้ววิ่งหมกเลยนะครับ ดิน นี่นะครับ กัดเป็นกบยาง S2 นะครับเหยื่อตัวใหม่ของนนัทโคราชานะครับผม นี่ครับไซส์ ใหญ่นะครับ แต่ตัวไม่ค่อยอ้วนมากนะครับผม ครับผม เป็นปลาช่อนนะครับ โดน S2 เข้าไปครับ เต็มปากครับผมสภาพหมายเป็นหมายนานะครับ นี่ครับนาน้ำท่วมนะครับ ตีริมฝั่งนี้นะครับ รู้เรื่องเลยครับ กบยาง S2 นะครับ เหยื่อตัวใหม่ของนนัทโคราชานะครับผม ใบสปินใบเคาะนะครับเรียกปลาได้ดีครับ ฝากไปด้วยครับผม กบยาง S2 เหยื่อค่ายโคราชานะครับกับปลาช่อนนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับตัวนี้ สุดยอดมากครับผมน้ำท่วมนะครับ เป็นริมๆนิดนึงครับ กบยาง S2 ครับเหยื่อตัวใหม่ของค่ายโคราชานะครับ โดน ตัวเล็กครับ นี่นะครับ ตัวเล็กนิดเดียว ครับ ปลาช่อนนานะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ กบยาง S2 นะครับ เต็มปากเลยครับตัวเท่านี้ยังเต็มปากนะครับ ยาง S2 เป็นเหยื่อตัวใหม่ของค่ายโคราชานะครับของนนัทนะครับผม เต็มปาก นี่ครับสภาพไม้เป็นไม้นานะครับ น้ำท่วมนานะครับฝั่งนี้จะเป็นร่องน้ำนะครับ ปลาน่าจะออกมาจากฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ ในเรื่องนะครับมีริมตลิ่งนะครับมีพวกหญ้านะครับ ยาง S2 เหยื่อของนนัทโคราชานะครับ ฝากด้วยครับผม ครับปลาช่อนนานะครับ สุดยอดมากครับ